สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เพชรกล้ามีดหมอหลวงพ่อเดิม ก็มีโอกาสได้นำวัตถุมงคล ของหลวงพ่อเดิมมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นำเสนอสิงห์งาแกะ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ มีมาให้ทุกท่านได้รับชมกันวันนี้มีสิงห์งาแกะ มาให้ทุกท่านชมกันอยู่หกตัวนะครับ เป็นสิงห์งาแกะเก่านะครับรุ่น ต้นเลยนะครับ สีงาผ่าน โดนอากาศ ผ่านการเวลามาหลายสิบปีนะครับสีงา เปลี่ยนเข้มเป็นสีเข้มนะครับ เข้มสวยงามนะครับ เป็นสิงห์สามขวัญนะครับ สิงห์ตัวนี้ผมได้มา แถว วัดหนองโพนะครับได้มาแค่ตัวเดียว ได้มานานแล้วนะครับผมไม่ได้ออกมาให้ชมกัน ดูนะครับ ดูสีงาเก่านะครับ การเวลาผ่านมาหลายสิบปีนะครับ ก็เก็บเข้มขังนะครับ ท่านใดกำลังมองหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่ง พุทธคุณสูงนะครับ มีไว้ ห้อยคอนะครับ ติดตัวติดกระเป๋า เดินทางไปไหนใกล้ไกลนะครับ มีตามหานิยม ป้องกันคุณไสยนะครับสิ่งไม่ดี ไม่ให้เข้าตัวนะครับแคล้วคลาดเมตตามหานิยมนะครับ อีกห้าตัวนี้จะเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ ห้าตัวนี้จะเป็นพิมพ์เดียวกันตัวนี้จะเป็นคนละพิมพ์นะครับดู ดูหางของเขาจะไม่เหมือนกันนะครับ ดูนะครับ แต่สีเหมือนกัน เพราะ โดนอากาศนะครับ คุณยาย ท่านห่อด้วย ผ้ายันเอาไว้นะครับ อากาศเข้าได้สีงาเลยเปลี่ยน เป็นสีเข้มนะครับ สีงาธรรมชาติแล้วถ้าไม่โดนอากาศจะออกสีขาวนะครับ เป็นสิงห์สามขวัญนะครับทั้งหกตัว นะครับเปรียบเทียบกันเงินเหรียญสิบนะครับ ถ้าเราไปใส่กรอบนะครับ ห้อยคอนะครับ จะเท่า เหรียญสิบนี่นะครับผม ติดตัวไปไหนมาไหนนะครับ เดินทางใกล้ไกล สวยงามนะครับผม เมตตามหานิยมแคล้วคลาด คุณไสยมนต์ดำนะครับป้องกัน ท่านใดกำลังมองหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ห้อยคอนะครับพุทธคุณสูง แนะนำสิงห์ งาแกะของหลวงพ่อเดิมนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม นะครับ ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ติดต่อมาทางเฟซก็ได้นะครับ เพชรกล้ามีดหมอนะครับ สวยงามนะครับผม ท้ายนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ